เลเวลที่ 91 เด็กน้อยร้องไห้อีกแล้ว ฉันคิดว่าเขาน่าจะมีลมเยอะนะ เด็กน้อยคนเดิมเลยนะครับ แต่ครั้งนี้ให้เราใช้เอานิ้วนะครับ ถูไปที่บริเวณท้องของน้อง นี่น้องก็ตดออกมาเลยนะครับ โอ้ยกลิ่น เลเวลที่ 92 คุณย่าผู้เป็นม่ายของฉันมีลูก 3 คน ทุกคนแต่งงานแล้ว และมีลูกอย่างน้อย 1 คน ป้าของฉันมีหลาน 3 คน ดังนั้น เราจะต้องมีเก้าอี้ร่วมโต๊ะอาหารอย่างน้อยกี่ตัว อันนี้คิดตามโจทย์คณิตศาสตร์เลยนะครับ ไม่ได้มีลูกเล่นอะไรก็คือ 1 มีคุณย่าใช่ไหม แต่ว่าคุณปู่เนี่ยเสียชีวิตไปแล้วนะครับ ดังนั้นเราจะต้องเป็นลูกพ่อนะฮะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นลูกคนที่เท่าไหร่ แต่ทีนี้โจทย์มันมีบอกว่าป้าของฉันมีหลาน 3 คน ดังนั้นเราจะต้องมีป้า 1 คน และป้ามีหลาน 3 คนก็คือจะรวมเราด้วยก็กลายเป็น 3 แล้วก็ทุกคนนะครับที่เป็นลูกของย่าเนี่ยแต่งงานแล้วและมีลูกอย่างน้อย 1 คน แปลว่าอย่างน้อยป้าจะต้องมีลูก 1 คนก็บวกเพิ่มเข้าไปนะครับ รวมก็คือหลานๆมี 4 นะครับ มีคุณย่าอีก 1 เป็น 5 ทีนี้ก็นับลูก 3 คนนะครับ ซึ่งเป็นใครบ้างไม่รู้นะครับ มีป้ากับพ่อเราแล้วก็อีกคนหนึ่งนะครับ แล้วเขาก็แต่งงานใช่ไหม ก็จะมีอีก 3 คนนะครับ ก็บวกเพิ่มไป ก็รวมทั้งหมด 11 คนนะครับ ไม่รู้คิดตามทันหรือเปล่านะ <laughs> ก็อธิบายให้เข้าใจที่มาที่ไปนะครับ ค่อนข้างจะเป็นงานรวมญาติที่ใหญ่น่าดูเลย เลเวลที่ 93 ลูกของแมวเรียกว่าอะไร อันนี้ตัวเลือกนะครับ ลูกของแมวก็คือแมว แต่ว่ามันไม่มีตัวเลือกแมว ดังนั้นให้เราจิ้มไปที่โจทย์ฮะ ก็จะถูกต้อง จิ้มไปที่คำว่าแมวเลยนะครับ ตรงตัวดีไหมล่ะ เลเวลที่ 94 ให้แอปเปิลกับพวกเขาทุกคนและอย่าให้จานว่างเปล่านะ ดังนั้น พี่บอยก็จะให้แอปเปิลจิ้มเป็น 1 ลูกนะครับ ส่งไปให้คนซ้าย จิ้มลูกกลางส่งไปให้คนขวา แล้วก็ลากจานทั้งจานเลยนะครับ ไปให้คนขวา แบบนี้จานก็ไม่ว่างแล้ว สุดท้ายเราก็ไม่ต้องใช้จานอยู่แล้ว เลเวลที่ 95 ช่วยฉันหาถุงเท้าของฉันทีสิ ในนี้นะครับไม่มีถุงเท้าเลยนะครับ ให้เราใช้นิ้วนะครับ ย่อตรงนี้ ย่อหรือว่าทำให้ภาพมัน วายขึ้นมานะครับ ก็จะเห็นถุงเท้าจิ้มไปเลยครับ ขอบคุณนะกำลังหนาวเท้าอยู่พอดี เลเวลที่ 96 น้องทอมอยากบินนะครับ อันนี้ให้เอาน้องทอมมาไว้ที่กระดานที่อยู่ ติดกับพื้นนะครับ แล้วก็เอาแท่นเหล็ก วางไว้นี่ครับ ลากไว้เหนือ แท่นกระดานที่กระดกอยู่นะครับ แล้วปล่อยครับ ปิ้ง น้องทอมก็บินได้แล้วแบบนี้ เราไม่ต้องต่อกรกับความหิวของน้องทอมอีกแล้ว แล้วก็มาต่อที่น้องทอมให้อาหารพวกเขาทั้งหมดนะครับ อันนี้เราจะต้อง ลากใบไม้ไปให้เจ้าตั๊กแตนนะฮะแล้วลากตั๊กแตนมาให้เจ้าหนู แล้วให้เจ้าหนูไปให้เจ้าทอมแบบนี้ก็จะผ่านเรียบร้อยนะครับ น้องตัวเดียวรับประทานเรียบหมดเลย เลเวลที่ 98 พี่ชายแต่ละคนมีน้องสาว 1 คน พวกเขามีลูกพี่ลูกน้องรวมทั้งหมดกี่คนนะครับ ก็เดาว่าทั้ง 5 คนนี้เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน แล้วเขาบอกมีน้องสาว 1 คนก็บวกเพิ่มไป 1 ก็เป็น 6 นะฮะ อย่าไปบวกเพิ่ม 5 นะครับ เพราะเขาน่าจะเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน อย่าบอกนะว่าเธอตอบว่า 10 เลเวลที่ 99 เขาไม่ยอมกินซุปแสนอร่อยของแม่เขา นะครับ อันนี้เราให้เราไขน็อตนะฮะ ที่ตรงด้านขวานะครับ กดคลิกนี่ฮะ <laughs> แล้วก็แก้วจะหล่นใส่คุณน้องนะครับ อ้าปากปุ๊บ เราเอาน้ำซุป ส่งให้น้องดื่มเลยแบบนี้ เขาควรที่จะเชื่อฟังพ่อแม่ของเขาตั้งแต่แรก เลเวลที่ 100 นะครับ ทั้งหมดเท่าไหร่ อันนี้ก็คิดแบบตรงไปตรงมาเลยนะครับ ดูจุดทศนิยมให้ดีๆนะครับ 0.01 บวก 0.02 ได้ 0.03 แล้วก็บวกอีก 0.02 เป็น 0.05 แล้วก็บวก 0.55 กลายเป็น 0.6 แล้วก็บวก 0.4 กลายเป็น 1 นะครับ แล้วก็บวก 10.5 กลายเป็น 11.5 และบวกอีก 0.5 ก็กลายเป็น 12 นะครับ อุ้ยเกิน 12 นะครับ ส่งคำตอบก็ถูกต้องเลย คุณน่าจะเป็นพนักงานแคชเชียร์ที่ดีนะ เฮ้ย จับมันก่อนที่แม่ฉันจะหัวใจวาย อันนี้ให้เราปิด นะครับ ดูไอ้ตรง ท่อนะครับ ปลายท่อมันจะมี ตัวหมุนๆนะฮะ ให้ปิดนี่ครับ จิ้มไปที่ตัวหมุนๆมันก็จะปิดแบบนี้ เสร็จแล้วให้เราจิ้มเจ้าหนูแล้วก็ปิดด้านบนให้อย่างรวดเร็วนะฮะ คลิก2คลิกอย่างรวดเร็วนี่ ก็จะผ่านได้แล้วครับ ทอมอาหารเย็นพร้อมแล้วนะลูก เลเวลที่ 102 ครูอยากได้สี่เหลี่ยมผืนผ้า ให้เราเอาสี่เหลี่ยมกึ่งกึ่งคางหมูตรงนี้นะฮะด้านบนนี่ไปตัดคัตเตอร์ ให้กลายเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ก็จะได้แล้วครับ คราวนี้เราต้องได้เกรดสีแน่ๆเลเวลที่ 103 นะครับ ช่วยเขาเอากระเป๋าตังค์ของเขาคืนที ถ้าเรายื่นแขนของเขาไปเนี่ย โดนจระเข้งับแน่ๆนะครับ ให้เราใช้ 2 นิ้วนะครับ เอานิ้วโป้งก็กับนิ้วชี้ก็ได้นะฮะ จับบริเวณ ปลายปากของจระเข้ทั้งสองฝั่งนะฮะ จิ้มเอาไว้นะจิ้มค้างไว้ เสร็จแล้วเอา นิ้วโป้งด้านซ้ายนะครับ ยื่นมือของคุณเธอ เข้าไปหยิบกระเป๋าแบบนี้ก็จะผ่านได้แล้วครับ มันค่อนข้างอันตรายเลยนะเนี่ย เลเวลที่ 104 นะครับ ช่วยให้รถข้ามแม่น้ำไปให้ได้นะครับ ตอนนี้มันเป็นแม่น้ำอยู่นะครับ ให้เราเอาก้อนเมฆที่อยู่หลัง ต้นไม้นี่ไป บดบัง พระอาทิตย์นะครับ ก็จะทำให้ แล่นรถไปได้นะฮะ ให้จิ้มไปที่รถสีแดงด้วยนะครับ มันก็จะเคลื่อนไปข้างหน้า นี่คุณย้ายก้อนเมฆได้ยังไงเนี่ย เลเวล 105 นะครับ ให้อาหารพวกเขาคนละชิ้นนะ อันนี้เราจะต้องใช้ความพยายามนิดหนึ่งนะครับ ให้เอาโดนัทไปให้ปลาทั้ง 4 ตัวให้ได้นะครับ ก็ให้ตัวไหนแล้วก็อย่าให้ซ้ำนะครับ เดี๋ยวจะพยายามไปที่ตัวล่างสุดก่อนเลยนะครับ ปึ๊บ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 นี่ แล้วก็มาตัวที่ 3 นะฮะ ปึ๊บดูจังหวะดีๆปึ๊บแล้วก็ไปตัวที่ 2 ปุ๊บ แล้วก็ตัวแรกก็เรียบร้อยนะครับ คุณนี่เป็นนักให้อาหารจริงๆ เลเวลที่ 106 นะครับ ฉันไม่สามารถเริ่มวิดีโอนี้ได้นะครับ ให้เราเอา ไอตัวที่เป็น ฟิล์มแล้วก็มีเครื่องหมายของการ play วิดีโอนะฮะ ด้านล่างตรงนี้สีม่วงๆเนี่ยนะฮะ ลากไปใส่ในโน้ตบุ๊กครับ ก็จะทำให้เล่นวิดีโอได้ ได้เวลาสนุกแล้วสิ เลเวล 107 นะครับ กาแฟของเขาเย็นชืดหมดแล้วนะฮะ ทีนี้ให้เราเอา กดไปที่ แว่นเลนกระจกนะครับ ให้มันเอียงแบบนี้นะครับ แล้วก็ข้างล่างอีก เอียงแบบนี้ เสร็จแล้วเปิดสวิตช์ไฟฉายนะฮะ นี่ ซึ่งวิธีนี้นะครับ มัน น่าจะยาก <laughs> ถ้าใช้ในชีวิตจริงคงจะยากนะครับ คงจะต้องเป็นไฟสปอตไลท์อะไร แรงๆนะฮะ ขนาดเป็นดวงพระอาทิตย์ยังจะยากเลยนะครับ กาแฟร้อนๆยามเช้า เลเวลที่ 108 หากรอบให้กับรูปทรงสีเหล่านี้นะครับ ทีนี้ก็เอาสี่เหลี่ยมไปวางตามช่องเลย แล้วสามเหลี่ยมนี้มันไม่สามารถที่จะกลับมุมได้นะครับ ดังนั้นก็ ไปวางทับซ้อน กับรูปทรงสี่เหลี่ยมนี้ได้เลยนะฮะ ก็จะผ่านได้ แค่กรอบเดียวก็เพียงพอแล้ว เลเวลที่ 109 ทำยังไงก็ได้ให้มันถูกนะครับ อันนี้9บวก3ได้เท่ากับ5นะครับ เราสามารถเลื่อนไม้ขีดให้กลายเป็น3บวก3เท่ากับ6ได้ด้วยตัวนี้ฮะปึ๊บนะครับ ลากเลยนะครับเอานิ้วจิ้มแล้วลากมาไว้ตรงนี้ เสร็จเรียบร้อยครับ3บวก3เท่ากับ6ก็จะผ่านได้ ทำได้ดีมาก ปรมาจารย์แท่งไม้ขีด เลเวลที่ 110 นะครับ คลิกลงบนผลไม้ตามลำดับ อันนี้ให้คลิกตามจำนวน ผลไม้นะครับ จากน้อยไปหามากก็คือแอปเปิล1นะครับ เชอร์รี่ 2 กล้วย 3 นะครับ ส่วนองุ่นนี่เพียบเลยนะฮะ จิ้มไป กดส่งครับ คณิตศาสตร์สายหวานหอมอร่อย เลเวลที่ 111 นะครับ สุขสันต์วันเกิดแต่อายุเท่าไหร่นะ ก็โดยปกติก็จะนับตามจำนวนเทียนที่ปักนะฮะ แต่นี้มันหลอกครับให้เรา ลากเทียนขึ้นมา นี่ <laughs> มันปักอยู่ทั้งหมดแค่ 5 ต้นเท่านั้นนะครับ แต่อีก 3 ต้นนี่มันลอยๆอะ มันเป็นเทียนมหัศจรรย์ ส่งคำตอบ 5 ไปนะครับ นี่มันเทียนวิเศษ เลเวลที่ 112 นะครับ ช่วยให้เธอยิงโดนทีนะครับ ซึ่งถ้ายิงตอนนี้มันก็ หลุดกรอบออกไปนะครับ ให้เราขยายตัวเป้ายิงเนี่ยนะครับ ก็ให้ขยายใหญ่แบบนี้เลย ยังไงเธอก็ยิงโดนนะครับ จิ้มไปที่ตัวเธออีกหนึ่งทีนะ นี่ เธอน่าจะเลิกซ้อมยิงธนูได้แล้วละ เลเวลที่ 113 นะครับ ช่วยเจ้าหนูให้ไปถึงชีสทีนะครับ เราก็จะต้องเปิดทางเจ้าหนูนี่เดินตามนี่นะฮะจิ้มไปที่เปิดทางตามที่พี่บอยจิ้มนี่เลยนะครับ 4 จุดนะครับ แล้วก็กดเริ่ม หนูก็วิ่งวิ่งวิ่งตามทางไปหาชีสนะฮะ อย่าเปิดผิดนะ เดี๋ยวมันจะไปหาเจ้าทอมนะครับผม แล้วเราจะไปช่วยหนูมันทำไมล่ะ เลเวล 114 ควรใส่ตัวอักษรตัวไหนดีเพื่อแทนที่เครื่องหมายคำถามนะครับ ทีนี้ก็เดาไปต่างๆนานานะครับ แต่หลักคิดก็คือ มันคือเกียร์ของรถนั่นเองนะครับ มีเกียร์ 1 เกียร์ 2 เกียร์ 3 เกียร์ 4 เกียร์ 5 แล้วก็เกียร์ R ครับ พิมพ์ R ไปแล้วกดติ๊กถูก ระลึกความหลังกันเลยทีเดียว เลเวลที่ 115 นะครับ รถคันไหนช้าที่สุด อันนี้มีรถแล่นอยู่ 3 คันนะฮะ แต่ที่ช้าที่สุดก็คือรถที่อยู่ที่โจทย์นั่นเองก็คือคำว่ารถนะฮะ จิ้มไปที่คำว่ารถ ก็จะผ่านได้แล้วครับ มุกนี้เล่นได้ยันลูกบวช ฮ่าฮ่าฮ่า เลเวลที่ 116 โจทย์นี้มันยังไงกันนะ7บวก6บวก5เท่ากับ 5 ซึ่งผิดนะครับ ก็ต้องเอา7บวก6บวกนี้ นะครับ ลากออกไปเลย ออกไปจากหน้าจอนะครับ ก็จะผ่านได้ ฉันอยากรู้จริงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับพวกของที่คุณโยนออกจากหน้าจอไป เลเวลที่ 117 เราต้องการนักแสดง 5 คนสำหรับหนังของเราใครกันนะ ที่จะไม่ได้ไปต่อ อันนี้อาจจะเป็นการบูลลี่นิดนึงนะ <laughs> ก็คือ น้องคนซ้ายบนนะครับ ที่ผมสีทองนี่เราสามารถที่จะ ยกผมของน้องออกนะ <laughs> คือทำไมอ่ะก็คนหัวโล้นทำไมแสดงไม่ได้หรอ ออกไปออกไปนะครับ ไม่เข้าใจโจทย์เหมือนกันนะครับ เลเวลที่ 118 ช่วยเจ้าหนูทางด้านขวาให้ชนะการขว้างหิมะในครั้งนี้ ก็เราสามารถที่จะเอาหิมะที่พื้นนะครับ ไปเติมให้กับน้องได้นี่ ใส่ไปให้หมดเลยนะฮะ มีกี่ลูกใส่ไปให้หมด โดนแบบนี้เข้าไปก็ต้องมีล้มบ้างแหละ เลเวลที่ 119 ช่วยฉันที ฉันไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดีนะครับ อันนี้ป้ายจราจรเนี่ยมันกลับหัวอยู่นะครับ ให้เราเอียงนะครับ มือถือลบ 90 องศาก็คือ <laughs> หันไปทางซ้ายนะฮะ ก็จะเห็นว่าป้ายเลี้ยวขวานะครับ ก็จะเห็นป้ายได้อย่างถูกต้อง ขอบคุณนะฉันเกือบจะเลยทางออกไปแล้ว เลเวลที่ 120 นะครับ อันไหนยาวที่สุด อันนี้ให้เราลากเจ้าหนูนะครับ มาเป่าทีละอันเลย นี่ จะได้รู้ว่าไหนยาวที่สุดนะครับ แล้วก็จิ้มไปอันกลางนั่นเอง ช่างเป็นเสียงที่น่ารำคาญเหลือเกิน